อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ใครเป็นเบอร์หนึ่งอาร์เจน เทียบผลงานมาราโดน่าและเมสซี่ในฟุตบอลโลก ในที่สุดเลโอเนลเมสซี่ ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินา ก็สร้างผลงานในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เทียบได้กับเดียโก้มาราโดน่าตำนานทีมฟ้าขาวผู้ล่วงลับฝากผลงานเอาไว้ในทัวร์นาเมนต์เดียวกันนี้ เมสซี่หัวหอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงยังแบกทีมชาติอาร์เจนตินาเอาไว้ได้ โดยการซัดเบิกร่องพาทีมคว่ำเม็กซิโก สองศูนย์ ในเกมนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ หลังจากนัดแรก ยักษ์ใหญ่จากลาตินอเมริกา แพ้กับซาอุดิอาระเบียแบบพลิกความคาดหมาย สองหนึ่ง จาก สาม แต้มที่ได้มาในเกมบู๊กับทีมจังโก้ ส่งผลให้ทีมเต็งแชมป์เวิลด์คัพจากอเมริกาใต้รายนี้ ยังมีลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขณะที่เมสซี่เอง ยิงประตูในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวได้เป็นลูกที่ แปด แล้ว ซึ่งเทียบเท่ากับมาราโดน่าพอดี แม้จะยังตามหลังเจ้าของสถิติของชาติอย่างกาเบรียลบาติสตูต้าอยู่ สอง ประตูก็ตาม อย่างไรก็ดีเท่าที่ผ่านมากองหน้าวัย สามสิบห้า ถูกเปรียบเทียบกับมาราโดน่ามาโดยตลอด โดยเฉพาะประเด็นที่เขายังไม่อาจพาทีมคว้าแชมป์โลกมาครอบครองได้ จึงทำให้ต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของมาราโดน่าต่อไป แต่ในเมื่อเมสซี่กับมาราโดน่าสอยตะข่ายในฟุตบอลโลกแปดประตูเท่ากันแล้ว เราจึงสมควรเปรียบเทียบผลงานในรายการนี้ของทั้งคู่ในทุกมิติ เมสซี่เล่นไป ยี่สิบเอ็ด เกม เป็นตัวจริง สิบเก้า เกม เป็นตัวสำรอง สอง เกม ทำไป แปด ประตู แปด แอสซิสต์ หนึ่ง จุดโทษ สองร้อยยี่สิบห้าจุดหก นาทีต่อ หนึ่ง ประตู สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นาทีต่อประตูที่ไม่ใช่ลูกโทษ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ เล่นฟุตบอลโลกมา ห้า ครั้ง ฟุตบอลโลก สองพันหก เล่นไป สาม นัด ทำ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เข้ารอบ แปด ทีม ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ เล่นไป ห้า นัด ไม่มีประตู ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ เข้ารอบ แปด ทีม ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ เล่นไป เจ็ด นัด ทำไป สี่ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เข้ารอบตัดเชือก ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ลงเล่นไป สี่ นัด ทำ หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ เข้ารอบ สิบหก ทีม ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นไป สอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนมาราโดน่าเล่นไป ยี่สิบเอ็ด เกม ลงเล่นเป็นตัวจริง ยี่สิบเอ็ด เกม ไม่เคยเป็นตัวสำรอง ทำไป แปด ประตู แปด แอสซิสต์ ศูนย์ จุดโทษ สองร้อยสามสิบแปดจุดห้า นาทีต่อประตูที่ไม่ใช่ลูกโทษ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง นาทีต่อประตูหรือแอสซิสต์ เล่นฟุตบอลโลก สี่ ครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เล่นไป ห้า นัด ทำไป สอง ประตู เข้ารอบ สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ลงเล่นไป เจ็ด นัด ทำ ห้า ประตู ห้า แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์โลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลงเล่นไป เจ็ด นัด ไม่มีประตู ทำไป สอง แอสซิสต์ เข้ารอบตัดเชือก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ลงเล่นไป สอง นัด ทำเป็น หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เข้ารอบ สิบหก ทีม ส่วนตัวถูกแบนหลังลงเล่นได้แค่ สอง นัดในรอบแบ่งกลุ่ม เนื่องจากถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้น มาริโซ โปเชติโนโค้ชชาวอาร์เจนติน พร้อมเปิดรับทุกโอกาส แต่จะรอตัดสินใจหลังจบศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง เสียก่อน เพราะไม่ปิดโอกาสรับงานคุมทีมชาติด้วย โปเชติโนว่างงาน นับตั้งแต่แยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สุดท้ายแมนยูก็ไปเลือกเอริกเทนฮากไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ขณะที่โค้ชชาวอาร์เจนตินยังไม่มีการตอบรับงานคุมทีมใดๆจนถึงเวลานี้ เราตัดสินใจว่าจะรอจนกระทั่งจบฟุตบอลโลกเสียก่อน คุณต้องการเวลา มันเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบากที่ปารีส คุณต้องประเมินสิ่งที่เกิดขึ้น และครั้งหน้าผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม โปเชติโนเผยกับ บี บี ซี สำหรับโปเชติโนวัย ห้าสิบ ผ่านการคุมทีมเอสปันยอลในสเปน ก่อนข้ามฟากมาทำงานในอังกฤษ เริ่มต้นกับเซาท์แฮมป์ตัน และไปสร้างชื่อกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนถูกไล่ออกและไปคุมทีมแปแชร์